ผมเรียนรู้ skill มาก็คือมีอันนี้ แล้วก็อันนี้เนาะ คือแท่งอันนี้ทุกอย่างคือแท่งอะไรแหละ บั๊กอีกแล้ว ครับชุดก็ได้วะ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ครับผม zederrez นะครับ เราก็อยู่ในเกม Epic Raft นะครับ ก็หายกันไปนานในเกมนี้เนาะ ผมก็รอมันอัปเดตมาคือ มันอัปเดตตรงนี้มาครับ คือเขาเรียกว่าอุปกรณ์แล้วไม่ใช่อุปกรณ์พวกนี้นะ ผมเรียนรู้ skill มาก็คือมีอันนี้ แล้วก็อันนี้เนาะ แล้วก็ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ดิ อยู่ตรงโต๊ะ craft คือแท่งอันนี้ทุกอย่างคือแท่งอะไรแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม craft ไปเลยก็แล้วกัน เพื่อมีประโยชน์ ปึ๊บ แล้วก็จะมีชุดให้ craft นะครับ มีหมวก เสื้อกางเกง รองเท้า แล้วก็หอกไว้สู้กับฉลามนะครับ คือผมก็ craft หมวกกับรองเท้าไปแล้วเนาะ ตัวเราก็เป็นแบบนี้ เป็นใหม่ แล้วกล่องมันก็แก้บั๊กแล้วนะ กล่อง part ที่แล้วที่ผมงงงวยว่ามันทำไมไม่ได้ นี่ผมก็แก้บั๊กแล้ว ใส่ของได้แล้ว แล้วก็ผมก็เอาของใส่ไว้เต็มเลยเนาะ <laughs> ขอเก็บก่อน ปึ๊บ ผมก็ได้ไปฟาร์มมาพักหนึ่งแล้ว ฟาร์มมา แต่ผมจะ craft อันนี้นะ ไอ้ไม่ใช่ตรงนี้ เครื่องนี้ นี่มันคือเครื่องอะไรวะ Navigation Table Use this table you can lay out ไม่ว่าเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไร เราทำอะไรไว้ตรงไหนดี ตรงนี้พื้นที่ก็เยอะนะ เอ้ย เราไว้ตรง นี่เลยดีกว่า ดูสวยงาม นี่คือโต๊ะอะไรวะ อ้าว ใช้ไม่ได้ เป็นกรรมบั๊กแน่เลย ไอ้ตัวบั๊ก เฮ้ย แต่มันก็ขึ้นมือนะ ว่าผมต้องย้ายว่ะ เดี๋ยวขอย้ายสักหน่อยนะครับ ที่มีตั้งเยอะไม่วางอะผมอะ <laughs> ปึ๊บ เนี่ยมือมันก็ขึ้นนะ ทำไมมันไม่ขึ้นสีเขียวแบบนี้ บั๊กอีกแล้ว เราลองคราวนี้ก็ได้ อีกอันหนึ่ง นี่แล้วก็ ทำไปตรงไหนดี ฝั่งนี้เลย ตรงข้ามกัน ปึ๊บ ทุกคนเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ เอาอาหารหมดเลย ปึ๊บ กิน กินแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้เห็นหญ้าลอยมา ขอเก็บหญ้าก่อน หญ้ามันค่อนข้างหายากหน่อย นี่เราไปดูกัน นี่เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ เฮ้ยมันบั๊กอีกแล้วทุกคน มันอะไรวะเนี่ย สองอันเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนก็ได้ ถ้ามือนี้ไว้ทำไมได้ ปึ๊บ ใช้ช่องไหนได้บ้าง ใช้ไม่ได้ เฮ้ย ไว้ทำไมวะ อ่านแป๊บนึง ไอ้ไม่แล้วเนี่ย มันบั๊กอะ พวกผมอัพไอ้ครับชุดก็ได้วะ นี่ เสื้อ กางเกงแล้วกางเกง ปึ๊บ นี่ ครบเซตแล้ว ชุดพวกนี้มันไว้ทำไมได้วะ เฮ้ย หิวน้ำเฉย เดี๋ยว เราจะเอาอะไรวะ น้ำ อากาศร้อน หิวน้ำบ่อย กินเลย กินเลย เออ ดี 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 กินแครอทด้วย อ่ะ กินให้หมด กินให้หมด เต็มยังวะน่ะ ถือว่าใกล้เต็มอยู่ สรุป part นี้เราจะมาทำอะไรกันวะเนี่ย เนี่ยเครื่องอุปกรณ์มันใช้ไม่ได้เยอะวะ เดี๋ยวผม ใส่เสื้อผ้าให้เสร็จก่อน ใส่เสื้อ นี่ชุดครบแล้วครับ กลายเป็นคนป่าอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เราอยู่กลางทะเล แปลว่าเป็นคนติดเกาะก็แล้วกัน ชาวประมง <laughs> กินน้ำสักหน่อย ปึ๊บ ผมขอลองออกเกมเข้าใหม่นะ แป๊บเดียว แล้วเข้ามากันใหม่นะ มันจะหายบั๊กไหม โอ้โห มันก็บั๊กเหมือนเดิมอะ อะไรครับเนี่ย เออ ผมลืมบอกไปคือ ไอ้เนี่ยวันใช่ไหม ผมเล่นได้ประมาณ 18 วันละ แล้วคือเกมมันช่วงอัปเดตผมก็ไปอัปเดตนะ แล้วผมเข้าเกมมามันเข้าไม่ได้ แล้วพอเข้าไป 2-3 วัน วันที่2 วันที่3 วันที่2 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 เข้าได้ เขาผมตายเฉยเลย ผมงงมาก แล้วก็จบประมาณวันที่ 18 เนาะ ผมก็เลยมาเล่นเกมใหม่ แล้วก็มาอัปเดตมามันก็ใช้งานได้ เหมือนเดิมอะเนาะ เข้าเกมได้เหมือนเดิม แต่มันก็ยังมีบั๊กอยู่นั่นแหละ เพราะว่าเกมกำลังพัฒนาอยู่เนาะ อย่างเครื่องของอันเนี้ยก็ใช้ไม่ได้ ตอนแรกกล่องนี่ก็ใช้ไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันอัปเดตให้ใช้ได้แล้ว ไอ้ของพวกนี้น่าจะ ทยอยอัปเดตให้มันใช้ได้อยู่นะ ก็จะมีของใหม่มาตรงนี้ครับ ตรงที่เรียนรู้ skill การทำอุปกรณ์เนาะ มันมีของน่าใช้ น่าใช้ทั้งนั้นเลย แต่มัน ยังไม่อัปเดตมา แล้วก็ยังไม่ได้แก้บั๊กบางส่วนเนาะ เออ เกมก็ประมาณนี้เนาะ ก็อย่าไปเครียดนะครับ มันยังไม่แก้บั๊กเนาะ เราก็มาตกปลาแก้เครียดกันดีกว่า สัก2ตัว อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ผมขอจบเพียงเท่านี้กันเลยครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จบแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วป่านนี้